บันทึกตลอดเวลาเนี่ยก็จะพบว่าแต่ละ item ของรายจ่ายเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ลดกันได้ง่าย ๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอีก option หนึ่งคือคงต้องพยายามพัฒนาตัวเองนะครับ แล้วก็หาช่องทางการเพิ่มรายได้ของเราขึ้นมา แม้ว่าจะไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนักในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ แต่เราก็จำเป็นต้องทำนะครับ อันต่อมาคือเรื่องของการพยายามที่จะปลดเปลื้องหนี้สินให้เร็วที่สุด ให้หมดเร็วที่สุดนะครับ อันเนี้ยผมเห็นด้วยถ้าเราพูดถึงกรณีเป็นหนี้สินระยะสั้น ซึ่งระยะสั้นหมายถึงอะไรฮะ หมายถึงหนี้สินที่มีดอกเบี้ยแพงนะครับ เช่นหนี้บัตรเครดิตนะครับหนี้ personal loan กระทั่งรวมถึงการกู้นอกระบบนะครับ ซึ่งเอาจริงหนี้พวกนี้มันไม่ควรจะสร้างแต่แรกแล้ว แต่เราเข้าใจกันอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าสำหรับชนชั้นกลางหรือชนชั้นที่มีรายได้น้อยเนี่ยนะครับบางครั้งเขาเองก็ไม่อยากจะสร้างหนี้สินแบบนี้ แต่มันเป็นความจำเป็นนะครับเพื่อที่จะพยุงครอบครัว พยุงความเป็นอยู่ของครอบครัวให้ไปได้บางครั้งอาจจะจำเป็นต้องพึ่งสินเชื่อกลุ่มนี้ ซึ่งดอกเบี้ยแพง ดังนั้นผมเห็นด้วยว่าถ้าเราทำได้เราควรจะรีบนะครับหาเงินลดค่าใช้จ่ายนะครับเอาเงินส่วนเหลือเนี่ยไปเคลียร์หนี้ส่วนนี้นะครับหรือหารายได้เพิ่มมาเพื่อไปเคลียร์หนี้ส่วนที่เป็นหนี้ระยะสั้นดอกเบี้ยแพงตรงนี้ให้จบเร็วที่สุด เพราะมันคือตัวกัดกินนะครับเงินเก็บเงินออม แล้วก็อนาคตทางการเงินของเราและครอบครัวนะครับ แต่อันหนึ่งที่ควรจะระวังก็คือหนี้ระยะยาวนะครับ เช่นหนี้รถยนต์อาจจะ 3 ปี 5 ปี หรือหนี้บ้านที่อาจจะไปถึง 20 ปี 30 ปี ผมจะบอกว่าคำว่าพยายามลดหนี้ให้เร็วที่สุดเนี่ย ผมไม่เห็นด้วยถ้าคุณจะรีบไปกลบหนี้บ้านนะครับตัวอย่างเช่น ตอนนี้คุณมีหนี้บ้านอยู่ 3 ล้านบาทนะครับ คุณผ่อนแบงก์อยู่อาจจะประมาณสัก 20,000 ต่อเดือน และคุณอาจจะมีเงินเก็บอยู่แล้วประมาณสัก 500,000 ถึง 800,000 บาทนะครับฉะนั้นข้อพึงระวังคือถ้าคุณได้เงินก้อนมา 500,000 800,000 กระทั่ง 1 ล้านบาทเนี่ยคุณยังไม่ควรเอาเงินก้อนนี้นะครับ ไปโปะหนี้บ้านโอเค เพราะอะไรฮะ เพราะคุณผ่อนอยู่ 20,000 ต่อเดือน ถ้าคุณรู้ว่าคุณยังคงหารายได้แบบนี้ไปได้อยู่ ก็ให้คุณผ่อนแบบนี้ไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งรีบเอาเงินสดของคุณเนี่ยไปกลบ เพราะการที่คุณกลบไป คุณหนึ่งคือคุณกลบไม่หมด มันก็ยังมีหนี้อยู่ และเมื่อคุณกลบแบบนั้นและคุณไม่ไปทำสัญญาเพื่อลดอัตราการผ่อนลง คุณก็ยังผ่อนในอัตรา 20,000 ต่อเดือนตามเดิม กระแสเงินสดของคุณเนี่ยไม่ได้เพิ่มขึ้นเลย แต่เงินก้อนคุณหายไปแล้วนะครับ 500,000 800,000 หรือกระทั่ง 1 ล้านบาท โอเคไหมฮะ